ธรรมะพระพุทธเจ้า ตอนลักษณะของการเกิด 4 ประการ ในเรื่องลักษณะของการเกิด 4 ประการ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า สารีบุตร กำเนิด 4 ประการเหล่านี้มีอยู่ 4 ประการอย่างไรเล่า คือ 1. อัณฑชะกำเนิด เกิดในไข่ 2. ชลาภุชะกำเนิด เกิดในครรภ์ 3. สังเสทชะกำเนิด เกิดในเถ้าไคล 4. โอปาติกะกำเนิด เกิดผุดขึ้น สารีบุตรก็อัณฑชะกำเนิดเป็นอย่างไรเล่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นชำแรกเปลือกแห่งฟองเกิด นี้เราเรียกว่าอัณฑชะกำเนิด สารีบุตรชลาภุชะกำเนิดเป็นอย่างไรเล่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นใด ชำแรกไส้มดลูกเกิด นี้เราเรียกว่าชลาภุชะกำเนิด สารีบุตรสังเสทชะกำเนิดเป็นอย่างไรเล่า สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นใด ย่อมเกิดในปลาเน่า ในซากศพเน่า ในขนมบูด หรือในน้ำครำ ในเถ้าไคลของสกปรก นี้เราเรียกว่าสังเสทชะกำเนิด สารีบุตรโอปาติกะกำเนิดเป็นอย่างไรเล่า เทวดา สัตว์นรก มนุษย์ บางจำพวก และเปรตบางจำพวก นี้เราเรียกว่าโอปาติกะกำเนิด สารีบุตรเหล่านี้แล กำเนิด 4 ประการ